ສະບາຍທ່ານຜູ້ຊົມພົບກັບຊ່ອງ Talk Time ลาว Radio ซึ่งว่ามื้อนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจและก็น่าดีใจสำหรับคนไทยทั้งประเทศซึ่งเฮ็ดให้ตัวข้าพเจ้านี่อึ้งไปเลยเช่นเดียวกันนั่นก็คืออย่างเป็นทางการแล้วในช่วงเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาก็ได้มีสำนักข่าวหลักของไทยหลายสำนักได้รายงานว่าไทยได้ค้นพบแร่ลิเธียมจำนวน14ล้านกว่าตันซึ่งก็นับว่าเป็นจำนวนที่มหาศาลมหาศาลส่ำใดนั้นถึงขั้นติดเป็นอันดับที่3ของโลกแม้นเราท่านผู้ชมฟังบ่ผิดอันดับที่3ของโลกเป็นรองเพียงแต่อันดับ1โบลิเวียมี21ล้านตันหรือว่า21ล้านตันอันดับ2คืออาร์เจนตินา20ล้านตันหรือว่า20ล้านตันส่วนอันดับ3ก็คือประเทศไทยที่มีรายถึง14ล้านตันนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นจำนวนที่มหาศาลเลยทีเดียวซึ่งว่าแร่ลิเธียมนี้ก็เป็น แร่ที่มาใช้เป็นแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV และก็น่าจับตามองว่าในอนาคตของไทยจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบใดแต่แน่นอนว่ามันคือเรื่องดีอย่างแน่นอนที่ได้ค้นพบแร่อันมหาศาลและมีค่าถึงขนาดนี้และจะให้ประเทศไทยนั้นก้าวเข้ามาเป็นผู้เล่นที่สำคัญและก็เป็นผู้นำในเรื่องของวงการ EV หรือรถไฟฟ้าว่ามาขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าขนลุกและก็น่ายินดีนำประเทศไทยท่านผู้ชมเนาะที่ว่าได้พบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้เพราะว่านี่มันเป็นแร่ที่ มีมูลค่ามหาศาลอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจำนวนไร่เป็นอันดับที่3ของโลกส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามไปพร้อมกันเลยท่านผู้ชม ลิเธียมเปลี่ยนประเทศไทย
เรียกว่าแจ็คพอตแตก ไทยพบลิเธียมมหาศาล ทะยานรั้งอันดับ 3 ของโลก กลายเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและซัพพลายเชนทั้งระบบ ลบจุดอ่อนเดิมที่ไม่มีเหมืองแร่ต้นน้ำแบตเตอรี่ เมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่งอย่างประเทศอินโดนีเซีย
ลิเธียม
ลิเธียม ธาตุลำดับที่ 3 สัญลักษณ์ Li เป็นโลหะลักษณะเป็นของแข็งสีเงินเบาที่สุดในบรรดาธาตุโลหะที่เป็นของแข็ง ถูกขนานนามเป็นทองคำขาวแห่งรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าและมีน้ำหนักเบาของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งกลายเป็นหัวใจหลักของยานยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน ต้องยอมรับว่าด้วยกระแสความนิยมใน EV หรือยานยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้น และความต้องการผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าของนานาชาติ ทำให้ความต้องการลิเธียมในตลาดพุ่งทะลุฟ้า โดยหากเปรียบเทียบกับกำลังการผลิตในปี 2021 ที่ 540,000 ตัน ก็คาดได้ว่ากำลังการผลิตลิเธียมจะพุ่งไปถึง 1.5 ล้านตันในปี 2025 และจะขยายตัวมากกว่า 3 ล้านตันในปี 2030 หรือเพิ่มมากขึ้นกว่า 6 เท่าเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม แม้แนวโน้มความต้องการของแร่ลิเธียมในตลาดจะเติบโตแบบทวีคูณ แต่โครงการเหมืองลิเธียมอาจจำเป็นต้องใช้เวลาราว 6-15 ปี กว่าจะเริ่มเดินสายการผลิตออกสู่ตลาดโลก จึงเป็นไปได้สูงว่าเมื่อหากความต้องการของยานยนต์ไฟฟ้ายังขยายตัว ลิเธียมอาจเป็นสินค้าขาดดุลและขาดแคลนได้ในอีกไม่กี่ปีต่อไปนี้
6 ประเทศที่ผลิตแร่ลิเธียมสูงที่สุด
ข้อมูลจากสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐระบุว่า 6 ประเทศผู้ผลิตลิเธียมรายใหญ่ที่สุดในโลกมีดังต่อไปนี้ ออสเตรเลีย 61,000 ตัน ชิลี 39,000 ตัน จีน 19,000 ตัน อาร์เจนตินา 6,200 ตัน บราซิล 2,200 ตัน ซิมบับเว 800 ตัน จะเห็นได้ว่าเฉพาะออสเตรเลียและชิลีครองสัดส่วนการผลิตลิเธียมในตลาดโลกรวมกันเกือบ 77% ในปี 2565 ขณะที่ประเทศที่มีลิเธียมสำรองมากที่สุดในโลก ไม่ใช่ทั้งออสเตรเลียชิลีหรือแม้กระทั่งจีน แต่เป็นโบลิเวีย ซึ่งมีปริมาณลิเธียมสำรองถึง 21 ล้านตันในปีที่แล้ว ส่วนอันดับที่ 1-6 ที่มีลิเธียมสำรองมากที่สุดในโลกมีดังต่อไปนี้ โบลิเวีย 21 ล้านตัน อาร์เจนตินา 20 ล้านตัน
ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ สถิติก่อนหน้านี้ก่อนที่ไทยจะค้นพบก็คือ โบลิเวีย 21 ล้านตัน แล้วก็อาร์เจนตินา 20 ล้านตัน อันนี้มันข้อมูลก่อนหน้านี้ก็คือยังบ่มีประเทศไทยเทื่อฉะนั้นปัจจุบันไทยค้นพบ 14 ล้านตันก็คือจะเข้ามาเป็นอันดับที่ 3 แทนสหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกา 12 ล้านตัน ชิลี 11 ล้านตัน ออสเตรเลีย 7.9 ล้านตัน จีน 6.8 ล้านตัน
แร่ลิเธียมในไทย นี่ 14.8 ล้านตัน เกือบ 15 ล้านตันเลยท่านผู้ชมพลังงานอันดับ 3 ของโลก
กระทรวงอุตสาหกรรมยืนยัน กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพล.ค้นพบแหล่งแร่ลิเธียม 14.8 ล้านตัน ขนาดใหญ่อันดับ 3 ของโลก เป็นรองเพียงประเทศโบลิเวียและอาร์เจนตินา โดยคาดว่าจะสามารถนำแร่ลิเธียมมาเป็นวัตถุดิบเพื่อผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าขนาด 50 กิโลวัตต์ชั่วโมง ได้ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคัน และน่าจะสามารถออกประทานบัตรผลิตแร่ได้ภายใน 2 ปี จึงเริ่มการทำเหมืองได้
ເມືອງແຮ່ລິທຽມກະທົບ ປະຊາຊົນ
สำหรับข้อกังวลในด้านการทำเหมืองลิเธียมนั้น กพล.บอกว่าเทคโนโลยีการแต่งสินแร่ลิเธียมในปัจจุบันสามารถควบคุมและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนได้เป็นอย่างดี รวมทั้งในกระบวนการสกัดแร่ลิเธียมก็ไม่มีสารเคมีอันตรายเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งกพล.ก็จะเข้าไปกำกับดูแลอย่างเข้มงวดในทุกขั้นตอนการผลิต จึงมั่นใจว่าเหมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้จะมีความปลอดภัยต่อสุขภาพของประชาชนโดยรอบเหมืองลิเธียมอย่างแน่นอน
ลิเทียมเปลี่ยนประเทศไทย
ขณะที่ทั่วโลกเพิ่มการผลิตแบตเตอรี่รถ EV โดยคาดว่าความต้องการลิเธียมทั่วโลกจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับลิเธียมคาร์บอเนตซึ่งเป็นสารประกอบในลิเธียมในปี 2564 อยู่ที่ 540,000 ตัน และมีแนวโน้มว่าความต้องการนี้จะแตะ 1.5 ล้านตันภายในปี 2568 ก่อนจะพุ่งทะลุระดับ 3 ล้านตันภายในปี 2573 ทั้งนี้ข้อมูลจาก Report Linker ระบุว่ามูลค่าตลาดแบตเตอรี่ลิเธียมทั่วโลกอยู่ที่ 52,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2565 และคาดว่าจะเติบโตแตะ 194,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2573 แน่นอนว่าหากประเทศไทยมีปริมาณสำรองลิเธียมเป็นจำนวนมาก ย่อมเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างแรงจูงใจให้นักลงทุนตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่มีมูลค่าเป็นสัดส่วนที่สูงมากของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ โดยจะส่งผลดีต่อโครงสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและซัพพลายเชนทั้งระบบ รวมถึงส่งผลดีต่อเศรษฐกิจทั้งด้านการลงทุนและการจ้างงาน ทั้งยังสร้างความได้เปรียบในการเป็นฐานการผลิตรถยนต์ EV อันดับหนึ่งของอาเซียน ลบจุดอ่อนเดิมที่ไม่มีเหมืองแร่ต้นน้ำแบตเตอรี่เมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่งอย่างประเทศอินโดนีเซีย
ท่านผู้ชมนั่นก็เป็นรายละเอียดของแร่ลิเธียมในประเทศไทย ซึ่งก็ว่าได้ว่าเป็นที่น่าจับตามองที่สุด และเชื่อว่าทั่วโลกกำลังจับตามองประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะว่าท่านผู้ชมคิดเบิ่งแร่ลิเธียมอันดับที่ 3 ของโลก ซึ่งก็จะดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนจากต่างประเทศทั่วโลกแล้วเนาะเช่นว่าในที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะบ่มีการ confirm ว่าไทยมีแร่ลิเธียมในขณะนี้ ก็ยังมีบริษัทที่อยากมาลงทุนในไทยในการเป็นฐานผลิตรถ EV หรือไฟฟ้า ซึ่งในเดือนธันวาที่ผ่านมาหรือว่าท้ายปี 2023 ที่ผ่านมา ก็มีข่าวออกมาที่ให้ฮู้เนาะว่า อิซูซุ ฮอนด้า โตโยต้า และก็มิตซูบิชิร่วมมือกันมาสร้างฐานผลิตรถไฟฟ้าในประเทศไทย และนอกจากนี้ประเทศไทยยังมีฐานผลิตแบตไอออนของตัวเองอีกด้วย ก็คือเอาแร่ลิเธียมมาผลิตเป็นแบตไอออนเพื่อมาเป็นแบตของรถ EV นะท่านผู้ชมซึ่งข้าพเจ้าเองก็เคย EP นี้ไปแล้วเนาะก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่ เป็นประเทศที่มีฐานผลิตแบตไอออนใหญ่สุดในอาเซียน เป็นของบริษัทไทยที่มีชื่อว่าอามิตาเทคโนโลยี ถ้าหากข้าพเจ้าจื่อผิดก็ขออภัยท่านผู้ชมเนาะ ตั้งอยู่ที่เขตอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราประเทศไทย ซึ่งก็แน่นอนว่าการค้นพบแร่ลิเธียมจำนวนมหาศาลขนาดนี้ จะเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไทยอย่างแน่นอน นอกจากจะมีแร่ลิเธียมอันดับ3ของโลก และก็มีฐานผลิตแบตไอออน ที่ว่านำเอาแร่ลิเธียมมาผลิตเป็นแบตรถ EV ซึ่งก็ปฏิเสธบ่ได้เลยว่าประเทศไทยคงจะเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนแน่นอน ในเรื่องของวงการรถ EV ไฟฟ้านี่เนาะ และประเทศไทยก็ยังมีศักยภาพที่จะสามารถแข่งขันในระดับโลก เป็นอันดับต้นๆของโลกได้อีกด้วย ด้วยแร่ลิเธียมที่มหาศาลขนาดนี้ และก็มีฐานการผลิตที่เพียบพร้อมแบบนี้ สุดท้ายก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวไทยทุกคนเนาะ แล้วก็ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟัง แล้วเรามาพบกันใหม่